4. สาธุวรรค หมวดว่าด้วยธรรมที่ดีและธรรมที่ไม่ดี 1. สาธุสูตร ว่าด้วยธรรมที่ดีและธรรมที่ไม่ดี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่ดีและธรรมที่ไม่ดีแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่ดีอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิเห็นผิด 2. มิจฉาสังกัปปะดำริผิด 3. มิจฉาวาจาเจรจาผิด 4. มิจฉากัมมันตะกระทำผิด 5. มิจฉาอาชีวะเลี้ยงชีพผิด 6. มิจฉาวายามะพยายามผิด 7. มิจฉาสติระลึกผิด 8. มิจฉาสมาธิตั้งจิตมั่นผิด 9. มิจฉาญาณะรู้ผิด 10. มิจฉาวิมุตติหลุดพ้นผิด ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ดี ธรรมที่ดีอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบ 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะพยายามชอบ 7. สัมมาสติระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ 9. สัมมาญาณะรู้ชอบ 10. สัมมาวิมุตติหลุดพ้นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ดี สาธุสูตรที่หนึ่งจบ 2. อริยธรรมสูตร ว่าด้วยอริยธรรมและอนริยธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอริยธรรมและอนริยธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อนริยธรรมอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอนริยธรรม อริยธรรมอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอริยธรรม อริยธรรมสูตรที่สองจบ 3. อกุศลสูตร ว่าด้วยอกุศลธรรมและกุศลธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอกุศลธรรมและกุศลธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อกุศลธรรมอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอกุศลธรรม กุศลธรรมอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากุศลธรรม อกุศลสูตรที่3จบ 4. อัตถสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นประโยชน์และที่ไม่เป็นประโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์และธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ ธรรมที่เป็นประโยชน์อะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นประโยชน์ อัตถสูตรที่4จบ 5. ธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมและอธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมและอธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อธรรมอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธรรม ธรรมอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรม ธรรมสูตรที่5จบ 6. สาสวะสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีอาสวะและที่ไม่มีอาสวะ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีอาสวะและธรรมที่ไม่มีอาสวะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีอาสวะอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีอาสวะ ธรรมที่ไม่มีอาสวะอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีอาสวะ สาสวะสูตรที่6จบ 7. สาวัชสูตรว่าด้วยธรรมที่มีโทษและที่ไม่มีโทษ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีโทษและธรรมที่ไม่มีโทษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีโทษอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีโทษ ธรรมที่ไม่มีโทษอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีโทษ สาวัชสูตรที่7จบ 8. ตปนียสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุและไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อน ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อนและธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อนอะไรบ้างคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อน ธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนอะไรบ้างคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนตปนียสูตรที่8จบ 9. อาจยคามิสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติปฏิสนธิและนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิ และธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิ ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน อาจยคามิสูตรที่9จบ 10. ทุกขุทรยสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีทุกข์และที่มีสุขเป็นกำไร ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร และธรรมที่มีสุขเป็นกำไรแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไรอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร ธรรมที่มีสุขเป็นกำไรอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีสุขเป็นกำไร ทุกขุทรยสูตรที่10จบ 11. ทุกขวิปากสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีทุกข์และที่มีสุขเป็นวิบาก ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีทุกข์เป็นวิบาก และธรรมที่มีสุขเป็นวิบากแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีทุกข์เป็นวิบากอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ละถึง 10. มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีทุกข์เป็นวิบาก ธรรมที่มีสุขเป็นวิบากอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ละถึง 10. สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีสุขเป็นวิบาก ทุกขวิปากสูตรที่11จบ สาธุวรรคที่4จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. สาธุสูตร 2. อริยธรรมสูตร 3. อกุศลสูตร 4. อัตถสูตร 5. ธรรมสูตร 6. สาสวสูตร 7. สาวัชสูตร 8. ตปนียสูตร 9. อาจยคามิสูตร 10. ทุกขุทรยสูตร 11. ทุกขวิปากสูตร